ครับ สวัสดีครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำ สูตรอาหารเหนืออีกแล้วนะครับ น้ำพริกป่าจี่ใส่แมงดานะครับ เครื่องก็จะมีนะครับทำน้ำพริกนะครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ เดี๋ยวจะจีพริกด้วยนะครับ นี่เป็นแมงดานะครับ ชอบกินมันจะออก คิวๆหน่อยเนาะ นะครับไม่ใช่ปลาดุกเนื้อมันเยอะหน่อยนะครับ ตำน้ำพริก ป่าจี่นะครับ ใส่แมงดา แมงดานานะครับ ตอนนี้หายากมากนะครับ ตัวก็ประมาณ15-20 บาทแล้วนะครับ ครับ นี่ก็เป็นผักกับน้ำพริกเนาะ ไอ้หมูคนหล่อเหมาะ
ต้องเอาผักเลย
กล้อง
พี่ไปเอาคน
เหรอ
เนี่ยไม้ที่เสียบปลาดุกเนี่ย ทำแบบบ้านๆไม้ไผ่
เพื่ออย่าง
เหลาไม้ไผ่เสียบ
ไม่ใส่เสียบ
ป่า
บ่ฮื้อป่ามันงอนะครับ
มันจะบติดแท้
จะได้ซุกกันทั่วถึงอีตาอธิบาย
นั่นนะครับ นี่เป็นผักนะครับ ผักลวก
ผักครับ
เอามากับน้ำพริกป่าจี่นะครับ
นี่กำ
จะฮื้อโม้นะครับ ถ้าเป็น
นี่กำนั่นค้นๆให้หน่อยครับ
ถ้าเป็น ผักจะฮื้อมันสีเป็นธรรมชาตินี่เราต้องเอาน้ำมันพืชเหยาะให้หน่อยนะครับ สูตร
เดี๋ยว
การลวกผักคือ
ตัวแล้วเอาไปจุ่มน้ำเย็นทันทีเลยมันคือตัวมันเป็นมาตรฐาน
คือสี น่ะ อ๋อถ้ามีสูตรก็คือ ถ้ามันสุกแล้วเอาไปลงน้ำเย็นเลยนะครับ ผักจะสีงามนะครับ
มีสอง
ครับนี่เขาปิ้งป่านะครับ
กำลังปิ้งอยู่ที่
เดี๋ยว ได้ตำน้ำพริก ง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆพริกป่าจี่ใส่แมงดา
ก็ได้แล้ว
ครับป่าก็เกือบได้แล้วนะครับ จะตำน้ำพริกนะครับ ไฟมันห้อนไปหน้อย ครับ นี่เขาก็เตรียมเครื่องแล้วนะครับ พริกป่าจี
เราไม่เหลือคนดีแล้ว
เอา กระเทียม
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนมือ
หอมแดงนะครับ พริกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาใส่ต้องเอาจีก่อนนะครับเอาปิ้งไฟ มันจะได้หอมนะครับ
เออ
ครับ
อย่างไปตั้งกลุ่มกัน
นี่แกะหอมขาวหอมแดงนะครับ ใส่ เดี๋ยวเขาจะเอาป่านี่นะครับ
อะไร
ใส่ เราเอาแต่เนื้อมันนะครับ
ไอ้
พริกป่าจี
คนขอไอ้จวดคนหน่อยเดียว
ครับ
ตามแม่
เมนูก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ก็ปลาทอดนะครับ ปลานิลทอด
จิ้งหรีดสักเม็ดนะ
ครับ
ขนาดไอ้ขมฉีดนี่อีก
นี่เอา แมงดานะครับ
จี้กุ้ง
ย่างไฟ
มันบ่ค่อยอันเนี้ยยี่ห้อเนี่ยบ่ค่อยดี
ใส่นะครับ
เนาะขนาดฉีดเองมันยัง
บ่ค่อยแต่ง แล้วจะต้อง
ใส่หลายๆ
ได้มันประมาณ
มานี่
ตัวนะครับ
หนึ่งไหมเนอะ
ให้มันได้มานี่พอแล้วไอ้ของอะ
ต่ำแล้วเขาจะแคะ
ใส่
เอาเนื้อปลาใส่นะครับ
น้ำนักไป
มันกลัวที่ตับตับนะ
ครับ ตัวนี้ปลาเขาก็เลาะเนื้อมันนะครับปลาปิ้ง
ตับตับอะมันกลัว
เนื้อเดี๋ยวเขาจะตำน้ำพริกนะครับ นี่นะครับ
ใส่พริกไทย
ฝรั่งยังมันลักมันล่างโต๊ะของเขาในครับหมดอะ
ครับ อันนี้เอาปลาใส่แล้วนะครับน้ำพริกละเอียดละ พริกปลาจี ใส่แมงดานะครับ คิวกินแมงดาพอ
พริกน้ำผัก
เออนี่น้ำพริกนะครับ
พริกน้ำผักกันนี่ เปิ้นใส่อย่างพวกนี่ผักดองเนาะ
เออไอ้จง
ผักดองอย่าง
ฮะ
ทำแจ่วผักกาด
นี่มันผักกาดดอกผักกาดอ่ะมันจะผักกาด
เอาดอกผักกาดกะเอาทำนี่
ดอกผักกาดที่มันแก่เปิดปล่อยให้มันแก่เนี่ยถูกป่ะ
แล้วมาตามใส่อย่างพริก
อร่อยมาก
เอาตึงต้นตึง
มะแขวน พริก
มะแขวน
ใบตึงดอกมันอ่ะมาตำ
แห้งกระเทียม
มะแขวนพริกแห้งกระเทียมครับ
เอามาตามน้ำจิ้มอ่ะ
มามัก
ดอกผักกาด
มักไว้
เอาล่ะจะเอาก็
มักด้วยเนาะ
ครับพอ
เปรี้ยวๆ
เดี๋ยวนี้เอามาผสมน้ำพริก
รสเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเนาะ โอ้กินกับปลาทอดสุดยอดเลยครับพริกน้ำผักบ้านเฮา
ถ้าซอยอันนี้ใส่ล้ำไหมจง
กินกับปลาทอดเนี่ย
คู่กัน
ผู้จง
ครับ
นี่นะครับ
อพยพมาบ้านได้ดังอะเว้ย
จิ้มมาจิ้มมา
เตรียมอพยพเตรียมอพยพ
ทุกคน เด็ดอร่อยจังเลย
เรียบร้อยแล้วไอ้ยัดเอาไปถ่ายก่อน
อ๋อใส่ถ้วยนะ
ครับโอ้โหในเส้นนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ถ้วยไปจิ้มก่อนนะครับ
ช่วยอย่าง
พริกป่าจีใส่แมงดา ครับตัวนี้ น้ำพริกป่าจีน้ำพริกแมงดานะครับใส่ป่าจี เสร็จแล้วนะครับกับผัก
มีไข่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะจิ้มนะครับ
ไอ้ปอ
ได้กินแมงดา
ปอไม่ไหนมอได้โจงเหรอ ได้เข้านะ
กินแมงดาขนาดนะครับ
อยู่ได้เข้าด้วยนะ
ครับมะเขือให้หน่อย
ไม่
อร่อยครับผม
มาแล้ว
ครับ นี่แกงผักซิ่วนะครับ เดี๋ยววัน หน้านะครับชีวิตคนบ้านนอกอย่างนี้ให้กินนะครับให้ดูนะครับ แกงผักซิ่ว ใส่ปลาแห้งครับผม
ดู
ต้อง
ดูโปรยหน้าเนี่ยดูกัน
ครับ น่ากินขนาดนะครับ พริกแมงดาใส่ปลาดุกจี
อ๋อมีอย่างพ้นหนึ่ง ได้กินง่ายเนาะขอให้ลูกมันอยู่นะ
กินแมงดา
อย่าไปหยัง
ครับผม นี่ชีวิตคนบ้านนอก ก็มาแนะนำนะครับ น้ำพริกแมงดาใส่ปลาจีนะครับ ใครที่
เดี๋ยวก่อน
เข้ามาดูใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับชีวิตคนบ้านนอก
เออวางเกียร์ดีแล้วเอออัน
ไป
เมนูอาหาร
เอากิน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 
แนะนำ เยอะแยะนะครับทางเหนือเน้นนะครับ ทางเหนือครับผม ชอบให้กดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับหรือ Subscribe นะครับผม